โอเคก็สวัสดีคณดูทัง้งวนนะครับวันนี้พี่ก็มาเล่นเกมกับแฟนพี่นะครับก็แบกแฟน EP ที่1กันเลยนะครับคณดูมาพี่ก็ลงมุมฟ้านะครับก็ขอโทษด้วยนะครับคนดูทุกคนนะครับพี่ไม่มีเวลาลงคลิปให้ดูนะก็พี่ก็ไม่ค่อยว่างนะครับคนดูพี่ก็ทำงานนะก็คือแบบ แล้วก็คือแบบพี่เริ่มง,งานมาก็ค่ำมากนะคนดูเพื่อจะกลับห้องด้วยนะคนดูก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็พี่ก็เหนื่อยล้าจากการทํางานด้วยนะเลยไม่มีเวลาลงคลิปให้นะคนดูก็ขอโทษด้วยนะวันนี้พี่ก็ได้อัดคลิปลงนะครับคนดูก็ไม่รู้ว่าคนดูพี่หายหมดไหมจํเงินได้ไหม ไม่ได้ลงคลิปประมาณ1หรือ2วันนะครับคุณดูแล้วก็ขออภัยในเสียงรดเสียงอะไรด้วยนะครับคุณดูแล้วก็ลงวงฟ้าแฟนพี่ก็เบอร์3นะคุณดูแบกแฟนจะได้ที่1นึ่งไหมนะอี EP แรกนะครับมาดูกันเลยนะจะได้ที่เท่าไหร่ ของอยู่นี่ครับคุณดูแล้วก็ฟาร์มวงฟ้าได้มากานะคุณดูก็น่าจะหมดนนะาามนะมแล้วนะฟาร์มหน้าทีมเรานะ คนดูเรามาเล่นเมืองน,นี้นะครับนี่ประตูนี้เข้าได้มโอ้โหคนดูไม่รู้จะทำมันทำไมเนานะทำมาก็เข้าไม่ได้นะวาอ,อยู่นี่ Just like the sun, yeah Fatal like a gun Shooting, I'm gonna shoot until I find I do it on my own So I gotta get through it And the only thing I know is to love what I'm doing Never give up, never slow Till I finally prove it Never listen to the nose. I just wanna keep moving Yeah, I put out all the art It's my only medicine, yeah โอเคได้มาคิวหนึ่งนะครับคุณดูไม่รู้เหลือเปล่านะโอเคยังเหลือสองนะครับใจเย็นนะคุณดู

สามคิวนะไปครับมึงดูหาคนต่อกันเลยนะครับเฮ้ยมุ้ยมีคนกดล่าผมด้วยนะครับคพืนดูเฮ้ยเขาตึงจัดเลยไปตรงนัน้นดูมาแล้วว่ะ อุ้ยไม่ล็อกเลยนะเอานกมาเปล่าอุ้ยตึงเกึ้นล่าผมมาจัดให้เขาหน่อยนะครับคุณลุกมาดาวาดาวอีกนึงเอาล่าผมมาไง q u a d Kill Dominating ล่าผมแต่กลับหนีครับรอบนี้นะคิดไงมาล่าผมอ่ะคิดไงเปิดล่ามุตตี้นะครับเปิดล่านะ ร้อยครับเหลือ <ไป S 1> ยังไม่หมดนะอย <ไป S 1> นะู่ไหนเพื่อนเขาอะโอเคันดูล่าครับไปมาดูไปตรงนั้น ถกเศษแล้วคนดูอุย้ยเกือบตายนะคนดูบิ่งรีบกันนะเอาชีพเราก็ลงนะครับหนุนซัมอี่ม,มุดี้มาดิมาดิล่าใครมาลามาลาพี่เกือบคิดเหมือนกันนะครับพี่ไม่แนะนําให้คนดูเล่นรีบแบบนี้นะคนดูมันอาจพลาดได้นะเมื่อกี้พี่ก็เกือบพลาดนะครับคนดู ไปตรงนั้น้ครับคุณดู แฟนพี่ก็ยิงล้มไปอีกหนึ่งแล้วนะครับได้สองคิวแล้วแฟนพี่นะมีตัวด้วยนะครับผมดูอีกฝั่งหนึ่งนะเขาจะว่ามาหาผมไหมนะ ไม่ปิดครับอ่ามาดิคนดูครับถ้าใครอยาออออกให้สอนม้วนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยคนดูสอนหมุนไอ้โคโนะนะสอนม้วนสอนอะไรนะคนดูก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับยอดดูไว้พี่ด้วยนะยอดดูประมาณสักหมื่นนะจะถึงที่คนดูกนะ็คือแบบดูหมื่นแบบกดไลค์สักสามร้อยไลค์ยังไงนะคนดู คนดูพอจะทำให้พี่ได้เล้าถ้ายอดดูถึงหนึ่งหมื่นแล้วก็ยอดหลค์นะถึงประมาณสามร้อยเดียพี่มาสอนม้วนนะครับคนดูคือประมาณนั้นเลยนะครับม้วนมันมีหลายสเต็ปมากเลยนะคนดูม้วนจุ๊ตูอย่างเงี้ยมันจะมีเหลี่ยมของเราอยูน่นนะคนดูมันจะมีคนปดดิข้างหน้ามีตัว มันไม่ยากนะคนดูเป็นไหนล่ะ <blunt risk. S 2> โอเคเอาวิ่งตรงตรงอย่างนี้เข้าอ้าวเรียบร้อยลวพิโรถคิวไป er ล <c oughs> เลยนะครับยิงแต่ไกลนะไม่รู้ยิงได้ไงนะ We were so we dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. mình lên nó còn đâu, bạn có tiền mình cắt cũng cũng có mà chơi ก็อยู่ไกลนะคนดูแล้วก็โค้งให้นะให้ดูนะครับคนดูดิคือแฟนพี่ก็ประมาณนี้นะครับแฟนพี่ก็เล่นเป็นนะคือเล่นแบบตึงอยู่นะคนดูแต่ไม่ตึงมากหรอกนะก็ตึงนเยะเขาก็เล่นเป็นนะครับก็คือประมาณนี้ก็คือทรงที้นะคนดูเขาจะไม่เข้าพยายามแบบไม่เข้าแบบ1 4้5นะคือเหมือนแบบเพนไม้คนดูคือเขาอยู่คนเดียวอ่ะเจอคิดว่าเขาไม่ไหวนะ นี่ก็จะประมาณนั้นนะคนุณดูก็เล่นเหลี่ยมที่พี่โคบให้ได้นะคนุณดูเห็นปะมีง่ายเลยนะคนุณดูเล่นวางประตูวางแล้วดูแแบบด้วยนะครับบ้าเพื่อนเราอยู่ตรงเรอยู่ตงรงนี่คือจังหวะน,นี้นะคุณดูเราอยู่ในวงนะเขาอ,อยู่นอกนะวงจะกัดเขาหนะคนุณดูแล้วก็มาได้เลย,เ,ลยเรียบร้อยดนะาวิดวมี วางประตูวับแล้วพี่ก็คิวมาสิคิวนะครับคนดู ก็เล่นเหลี่ยมที่เราได้เปรียบนะคนดูบ้ากันไปข้างบนนะคนดูเดี๋ยวบ้งแป๊บนึงบังยากอจังขีดได้แล้วมาข้างล่างมีตัวนี่คนดูเห็นไหมนี่เราได้มุมมุมเราดีกว่านี่คนดูเห็นไหมเราปุ๋ยจัดลงไปนะคนดู ใช่ค,ครับมาดูเกมนี้ก็น่าจะได้ที่หนึ่งนะคุณดูราคาที่ชอบคลิปแนวนี้แบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับมามีเดียวพร้อมลิปไลท์ครับคุดู